สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งจะมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยวู้ฮู้ ซึ่งจะมาเล่นเกม Roblox แบบนอนนะคะ แบบดอ ตอนนี้เราก็กินลูกอมไปแค่สี่สิบเองค่ะทุกคน ก็จะถ้าครบหนึ่งร้อยเมื่อไหร่ก็จะได้ หนึ่งคืนชีพ แล้วก็ได้หนึ่งร้อยบาทเป็นเงินส่วนตัว ไป โอ้ย มึงจะเข้าของกูหาพ่อหาแม่มึงอะ เริ่มเกมมาแล้ว มาไวด้วย อุ้ยต้องเอาไปเหยียบไข่ คือแค่อันเดียวพอเนาะ เพราะว่า Robux คูณห้านี่มันสามเก้าบาทสามเก้าบาท สามเก้าอ่ะ <coughs> จะผ่านไหมเนี่ยกันอีกซีก็ ขอให้มันผ่านเถอะ เอ้าโดนเลือด อันนั้นไม่น่ากินเลยมันหลอกลวงของกู โอ้ยห้องเปล่าเนี่ยพ่อมึงคนเดียวได้แต่ห้องกาก ต่อไปอุ๊ย สมบัติ ได้เงินมา กลายเป็นสามสิบบาท แป๊บนึงนะเสียงต้องเปิดดังหน่อย ไอ้เปิดเบาก่อนเดี๋ยว ถ้าเปิดดังมากนี้ไม่ได้ยินเสียงไมค์เลยนะคะทุกคนเพราะว่า <coughs> เดือนหนึ่งอ่ะ อ่ะ ดวงดีนะเนี่ย ฉันดวงดีปะเนี่ย อะไรวะทำไมฉันได้ดวงดีตลอดเลยอะ เวลาฉันถ่ายคลิปได้ทุกอ้าว เอ้าห้องที่สองก็เป็นเหมือนกันเหรอ เป็นหลายรอบไปแล้ว ไอ้นี้ก็ต้องใช้สตอกก้อนอีก ไม่มี <coughs> ทุกคนลองกินไหมว่าว่าไอ้โลมนี่มันคืออะไรเพราะฉันไม่รู้อะ คืออะไรอะ กินไปทุกอันเลย คุกกี้ฉันไม่ได้กินเลยนะ อ้าว เอาลูกฉันกินลูกอมหน่อยไม่มีเสียงเลยอะ ไม่มีเสียงไม่มีเสียงเลย ห้องที่สามไป มีประตูสุ่มอีกแล้ว มีทุกทีเลย อ้าวนี่ห้องอะไรอ่ะ รูปปั้น ไหนดูรูปปั้นอันแรกเลย อันแรก มันเป็นรูปดอกไม้แล้วก็ไม่รู้ดอกไม้ อันนี้อะไรก็ไม่รู้อ่ะ โหอันนี้น่ากลัว อันนี้เอ้ยมันมีคนมองด้วยตรงนั้นอะ หันคนมีคนมองด้วยอ่ะ เมื่อกี้เห็นอยู่มีคนมองโอ้น่ากลัว น่ากลัว อันนี้ลูกนกฮูกเนาะนกฮูก ไอ้แต่ไฟฉายฉันทานหมดอ่ะเนี่ย อันนี้ก็ทานหมด แล้วจะเอาไว้ทำไมเนี่ยถ้าทานหมดเอาไว้ทำไม ทำไมไม่ให้แบบทานเต็มมา <coughs> ถ้าแต่ทานกาก ไปห้องที่สี่ เออ ถ้าเปิดหนังมากถ้าเปิดดังแบบมากๆอ่ะ ไม่ได้ยินเสียงไมค์เลยนะถ้าเปิดประตูห้องที่ห้าทำไมอ่ะ ยังไม่ได้หาอะไรเลยถ้ารับมาตอนนี้ฉันเข้าตู้เลยนะ อันนี้ลูกอะไรอ่ะ เอาถ้าเกียร์นี้ไปไม่แสดงเลือดเลยเหรอ เมื่อกี้ฉันเห็นเลือดหายอ่ะไม่แสดงเลือด พอไปห้องที่หก ไอ้ลูกอมที่เป็นเส้นๆนี่ห้ามกินเด็ดขาดเพราะมันตายค่ะทุกคน ห้องที่เจ็ด เสียงอะไรอ่ะ ปลาไม่กินได้หรอ มันนี่อ่ะตังฉันเพิ่มไปเรื่อยๆเป็นตังส่วนรวมอ่ะ ต้องเดินเหรอ โอเคต้องเดินต้องเดินโอเคเดินไปเรื่อยๆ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 เร็วๆเร็วๆเอาเก็บตังค์มาสิแล้วก็รีบไป อ๋อมันต้องเดินอ่าได้แค่สองร้อยสิบเอ้า ยังจะเพิ่มอีกเหรอ โอเคต้องไปต่อเนื่องกันห้องนี้ห้องนี้อะไรอ่ะจำไม่ได้ห้องนี้อะไรเพราะ อันนี้กินเข้าไปอ้าว ไม่น่ากินทิ้งของหมดเลย <coughs> ได้แค่สองร้อยเก้าสิบหกเอง เอาเก็บสิตังค์นี่ ห้องที่สิบเนาะห้องที่สิบเอ็ดไป สิบเอ็ด เดี๋ยวเดี๋ยวฉันว่ารัดมา แป๊บนึงนะฉันว่ารัดมาใช่ไหม เนี่ยขนาดเทียนยังเต็มดวงเลยอ่ะไอ้ใช่ยังเต็มนี่เลย อันนี้ลูกอมอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ คืออะไร แล้วมันมีภาพสีรุ้งมันไปประกบทั้งเลือดอ่ะ เมื่อกี้ห้องสิบเอ็ดใช่ปะก็ต้องสิบสองสิเดี๋ยวไปห้องนี้ก่อนเผื่อมีประตูสุ่ม นี่ไง บอกแล้ว โอ๊ย ได้ตู้อีกแล้วไป ห้องที่สิบสอง หนาวอะหนาว ผมว่าผมคนหนาวเปิดแอร์แบบทั้งวันทั้งคืนฉันเปิดแอร์ทั้งวันทั้งคืนหนาว สิบสอง ไอ้ช็อกโกแลตมันคืออะไรอ่ะ <coughs> มันจะไปแอบเตียงดิ เข้ามาเข้ามาเอาช็อกโกแลตก่อนไม่ใช่ไปแอบเตียง มันคืออะไรอ่ะ นอตลิง อันนี้ห้ามกินมันกินไปแล้ว เอ๊ะฉันกินลูกอมได้ห้าสิบแล้วเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้วนี่ครึ่งหนึ่งละ อันนี้อะไรอ่ะ โอ้โอ้นี่โคตรเร็วอ่ะ ไป โอ้หันก็ไม่ก็ไม่ตรงกันอีก ไอ้สองนี่มันกินไปแล้วนะ กุญแจอยู่นี่อยู่ ไปไปห้องที่สิบสามแต่ว่าต้องหาเงินก่อนนะ เอ๊ะฉันหาทุกห้องอันนี้ทำไมไม่ทำไมฉันไม่เจอลูกอมที่มันช่วยได้อ่ะ ลูกอมที่มันเป็นรูปดาวไม่อยากจะเจออ่ะดูแต่ลูกอมเก่าๆนั่นแหละ แล้วลูกอมที่มันโหดๆอยู่ไหนอ่ะ โดยเฉพาะลูกอมลูกอมที่เป็นรูปดาวอ่ะ มันเป็นลูกอมที่ช่วยได้ด้วย มันกินไปมันก็ช่วยตัวแล้วเอ้ย ทานทานเก็บมา โอ้เก็บมาเพิ่มเพิ่มไปครึ่งนึงเลยเหรอ <coughs> อันไอ้อันนี้ฉันจะเปิดในห้องเก้าสิบเนาะเก้าสิบเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบสองอะ เก้าสิบจนถึงหนึ่งร้อยส่วนอันนี้จะใช้ตอนที่ห้องมืดๆไปห้องสิบสาม ห้องไหนใช่เนี่ยห้องนี้ โอเคใช่เดี๋ยวเขาไป เอ๊ะฉันขอไปประตูซุ่มก่อนเผื่อมันลัดมา ตอนนี้เสียเวลามากอะ ไม่เจอลูกอมอีกแล้วหรอ แล้วลูกอมดาวอยู่ไหนอะที่มันช่วยได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นพรีเซนเตอร์ปะเนี่ยเหมือนตัวอย่างเลยลองกินนี้ อ้าวไม่น่ากินเลยอะลดเลือดครึ่งหนึ่งเลย เอาลดชั้นเลือดเลย ลดลดเลยเอ๊ะฉันจำได้ว่ามัน มียาหรือไม่ใช่หรอตรงนู้นอะ ขอย้อนกลับไปก่อนเพราะมันฉันเห็นมันมีอยู่ ไหนว่าไหนไหนไหน ห้องไหนอะ แต่ฉันจำได้ว่าอยู่ห้องนี้ ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่า เพราะฉันเอายาไว้มันแล้วมันแล้วมันบอกว่ามันเต็มอะ ฉันเปิดตรงฉันอยู่ห้องไหนวะห้องไหนจำไม่ได้อะ ห้องนี้ห้องนี้แหละ เลื่อนรถก็ครึ่งหนึ่ง ก็ไปประตูสุ่มไปละ โอเค เราไปเปิดสวิตช์ <coughs> เมื่อกี้ฉันมาแล้วฉันก็เจอนะ เพราะว่าตอนนี้ฉันช้าเพราะว่า ตอนนี้ต้องรีบไปไหมเพราะมันช้าเกินไปอ่ะ ปะ รักมาหรือยังเนี่ย อุ้ย เอ้า บอกไม่ต้องเก็บมา เก็บมาทำไมอ่ะ สิบห้า ร้านมาใช่ไหม ดูดีนะ ไป ห้องสิบหกก็มืดอีกสิบหกอ่ะ สิบหก ใช่อันนี้ก็ได้อันนี้มันช่วยได้ สิบหกก็ต้องเป็นห้องสิบเจ็ดสิอันนี้ห้องนี้อะไร โอ้สิบเจ็ดก็มืดอีก จะต่อเนื่องไหมเนี่ย สิบแปดใช่ไหม คนนี้ไม่ใช่ ไปสิบแปดละสิบแปด อุ้ยก้อนทอง ไอ้ก้อนทองเจอได้ตอนดาบฟิกเกอร์ไม่ใช่เหรอ ไปเถอะไปห้องสิบสิบเก้า สิบเก้าละ สิบเก้า เอาคนเทเอ้าเจอแต่ห้องแรกเลยเหรอ เจอแต่ห้องแรกเลย ประตูสุ่มได้เท่าไหร่ขอให้ได้ดีๆเอาโอเคได้สมบัติ ไม่ต้องเก็บช็อกโกแลตมานะเพราะว่าเดี๋ยวฉันตาย เพราะว่าตอนที่ฉันถ่ายคลิปในกับโต้อะฉันกิน เนี่ยลูกอมเนี่ย ฉันฉันในกับโต้แล้วฉันกินลูกอมตัวเนี้ยแล้วฉันตายเลยอะ เอาไปทิ้ง ลูกอมนี้มันหลอกลวงทิ้ง จะเก็บมาอีกมันหลอก ลูกอมมันฮะลูกอมนะอันลูกอมเนี้ย คือห้ามกิน เพราะว่ามันเป็นลูกอมหลอกลวงเพราะว่าถ้ากินเข้าไป อาจอันตรายถึงขั้นเสียชีวิตได้ <coughs> กินลูกอมตัวนี้เมื่อไหร่ตายแน่ๆ ดูดิ ตายแน่นอนแล้วกินลูกอมตัวเนี้ย เพราะว่าฉันกินไปแล้วอะ ว่ากินมาที่เท่าไหร่นะ สิบเก้าหรือยี่สิบ น่าจะสิบเก้านะก็ต้องเป็นยี่สิบสิแล้วสิบเก้ามาจากไหน ฉันเปิดห้องสิบเก้าแล้วห้องสิบเก้ามาจากไหน ไปห้องยี่สิบ หลังมาป่ะ ยี่สิบก็ต้องยี่สิบเอ็ด ได้อะไร ทำไมช็อกโกแลตฉันเจอตลอดเลยอ่ะ ไปห้องยี่สิบเอ็ด ฉันเจอตลอดเลยลูกอมช็อกโกแลต <coughs> ไปห้องยี่สิบสองยี่สิบสองละ โห อาณาขนาดใหญ่ จะเจอได้ไงอ่ะมันนานด้วยนะ นานกว่าห้องเล็กอีกอันนี้มันห้องใหญ่วะเนี่ย ไอเดี๋ยวเราเปิดห้องซ้ายก่อนไปทางลับไหม เป็นปะเป็นห้องซ้ายเป็นห้องขวาเป็นปะ ขอดูก่อนเปิดก่อนนี้เป็นปะ ไม่เป็น ห้องขวาไม่ได้เป็นทางลับ ไอแต่ห้องนี้มันยาวเลยนะยาวมันถึงตรงเนี้ย <coughs> แล้วลูกอมนี้มันช่วยได้อยู่ไหนอ่ะ โอ้นี่มันช่วยได้อ่ะ เมื่อกี้ฉันมาห้องยี่สิบสองก็ต้องยี่สิบสาม หรือว่ามายี่สิบสามกันแน่วะ ถ้าห้องยี่สิบสามมาก็ต้องไปยี่สิบสี่ แต่ฉันมายี่สิบสามไอ้ฉันมายี่สิบสองจำได้ ยี่สิบสองอะจำได้อยู่ มันไม่เจอลูกอมแบบช่วยได้ตลอดเลยอะ เจอแต่อมที่ปากกากากอะ ลูกอมช่วยได้อยู่ไหนอะ แล้วก็เจโผล่มาอยู่ห้องนี้ได้ไง ฉันมาห้องยี่สิบสองก็ต้องไปห้องยี่สิบสี่ไอ้ไม่ต้องไปห้องยี่สิบสาม ลูกอมที่มันหลอกลวงเนี่ยไม่ต้องเก็บมาเลยนะ โอ้โหก็ไกลด้วยเนาะ เดินไปได้ยังไงเนี่ยไกลมาก ไปห้องยี่สิบสามเปิดเปิด ไปห้องยี่สิบสี่ เอ้าต้องใช้กุญแจเหรอเอากุญแจอยู่นี่ใกล้ๆเลย แก้ไขพาสเซิลแก้ไขรูปภาพนั่นแหละ เอาถือมาทำไมลงไปสิ ถือมาทำไมอ่ะ ต่อห้องยี่สิบห้า เดี๋ยวเขาจะผิดป่ะเนี่ย ไม่มีประตูสูงสักอันเลยห้องยี่สิบหก เราดูนะขอขอข้างตู้ก่อนมีรัดมาไหม ยี่สิบหกกับเรายี่สิบเจ็ด อือรัดมา เอาแล้วไม่ตีถึงนู้นเลยเหรอ เนี่ยแล้วเวลาทำไมเวลาเขาเข้าตู้เสร็จทำไมมันเดินช้าจังเลยอ่ะ ช้ามากด้วยไม่ใช่ช้าแบบช้ากลางอันนี้ลมอะไรเนี่ย โลเคนดี้ ยี่สิบเก้า ห้องยี่สิบเก้าต่อไปห้องสามสิบ เฮ้ยเดี๋ยวรัดมารัดมา หรือว่าลูกตา ไปห้องสามสิบเอ็ดไป ไปห้องสามสองสามสิบสองแล้ว จะเจอแจ็คค่ะทุกคน จะเจอแจ็ค คือถ้าใครเจอแจ็คห้องจะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนจะมีสีแดง ค่ะทุกคน ไปห้องสามสาม ห้องสามสี่แล้วสามสิบสี่ อุ้ยรับมาแล้วมา ไอ้พูดมาไม่ใช่ไม่ใช่รัด ไอ้พูดมา ไปห้องสามห้า ห้องสามสิบหก ไปห้องสามสิบเจ็ด เคซีมาแน่ ตายไปพวกดิสี มาจะรอดไหม ไปห้องสามแปด ห้องสามสิบเก้า สามเก้าแล้ว ห้องสี่สิบ สี่สิบเอ็ด อ้าว ตาย <laughs> ไม่เป็นไร ถือว่าตาก็ยังตังค์เยอะอยู่ค่ะทุกคน เห็นไหม ได้ตังค์ก็เยอะ สี่สิบสามบาท ฉันไปถึงห้องที่สี่สิบเนาะ สี่สิบเอ็ดค่ะทุกคน ฉันถึงห้องสี่สิบเอ็ด โอเคค่ะทุกคนก็เป็นไงบ้างคะหลังจากที่เราเล่นมาเล่นเกม เราบอกในคลิปหน้าไปโดนเจอค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายเจอกันใหม่นะ